นายสีหศักดิ์ค่ะก็เดินหน้าชี้แจงทูตนะคะระงับการปฏิบัติการตามถ้อยแถลงไทยกัมพูชานะคะซึ่งด้านกัมพูชาเองก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้าฝั่งไทยบ้านหนองหญ้าแก้วค่ะ นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเชิญคณะเอกอัครราชทูตและผู้แทนจาก59ประเทศ1องค์กร45องค์การระหว่างประเทศรวม71คนรับฟังการบรรยายสรุปพัฒนาการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพื่อรับทราบท่าทีของไทยและสาเหตุที่ต้องระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงไทยกัมพูชาพร้อมขอให้ประชาชนมั่นใจว่าประเทศไทยยึดมั่นในสันติวิธีขณะเดียวกันรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายก็จะดำเนินการอย่างรอบด้านและเต็มกำลังเพื่อธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและความมั่นคงปลอดภัยของคนไทยและยืนยันว่าแม้จะระงับถ้อยแถลงแต่จะไม่ส่งผลต่อความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์เนื่องจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะมีมติว่าอะไรที่ฝ่ายไทยดำเนินการฝ่ายเดียวได้หรือไทยร่วมกับประเทศอื่นๆจะดำเนินการต่อค่ะนอกจากนี้ได้เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วซึ่งพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกและนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันค่ะว่าฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนนะคะทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้เพื่อเตือนและเป็นการใช้กฎกำลังอยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ